โอ้ก็สาธุนะ ลูกหน้าที่อ่านพระไตรปิฎกก็สาธุด้วย มีตั้ง91เล่มอ่านมาแล้ว10 กว่าปีแล้วโอ้ ที่มหาสุบินชาดก16ข้อเจ้าข้า โลกจะวิบากก็เพราะพระภิกษุไม่เอาศีลเอาธรรมย่อหย่อนพระวินัยด้วยการรับเงินรับทองเจ้าข้าว่านี่นะเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ ลูกก็เห็นนี่เห็นไหมล่ะพระบางรูปนี่หอบเงินเลยนะ ถ้าใครไม่รับเอามาข้าพเจ้าจะรับเองหอบมาก็จุ่มพิษเงินจุ่มพิษทองอีก เหมือนกับประมาทพระพุทธเจ้าเลยนะ นั่นนะเรื่องของเรื่องนั้น เหมือนกับประมาทพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปคิดว่าประมาทอย่างอื่นนะ ประมาทพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เวลาตายแล้วน่นจมในมหาอเวจีนรกน่น หลวงปู่ก้าวพูดนะ แต่จำเป็นด้วยเหตุด้วยผลด้วยอะไรในตรงจุดไหนก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่าพูดคำนี้ออกมาโดยเด็ดขาด ด้วยกายด้วยวาจาและด้วยใจของพวกเธอ เนี่ย ไม่เห็นพระศาสไม่เห็นศาสดาตัวเองเลยไม่เคารพศาสดาตัวเองเลย เหมือนกับเหยียบศาสดาตัวเองลงในอุ้งเท้าด้วยนะ เห็นไหมล่ะ เปรตผีไหมล่ะ นี่เลจมมีแต่จมกับจม ถ้าใครไปกราบไปไหว้มันจมในมหาเวจีนรกร่วมกัน เห็นไหมล่ะก็เหมือนที่ปลาปากเน่าปากเหม็นนั่นใช่ไหมล่ะลูกนั่นลูกก็อ่านนี่ถ้าอ่านพระไตรปิฎกขนาดนี้รู้นี่ที่พระมหาเนี่ย นั่น พระมหาอยู่ในพุทธันดรหนึ่งนั่น อันนี้เวลาที่ นี่ที่มีลาภสักการะเกิดขึ้น ก็ย่อหย่อนไม่เอาธรรมไม่เอาวินัยไม่ลงอุโบสถไม่แสดงอาบัติ สิลูกหาก็ดีแล้วถูกต้องครับท่านพระอาจารย์ ท่านเก่งแล้วลาภสักการะไหลมาเทมา หลวงปู่เจอที่ภาคเหนือ นี่แหละก็พระอรหันต์อรเห็นอรหอยนี่แหละ หลวงปู่จะเห็นหรือไปดูไม่ต้องแสดงอาบัติ ปล่อยวาง ดูสินี่ประมาทพระพุทธเจ้าเนี่ย คำพูดการกระทำพร้อมหมดเลย ถ้าใครไปกราบพระเจกเช่นนั้นนี่มหาเวจีนรกรองรับ เห็นไหมล่ะ กับพระนี่พระมหาเนี่ยรูปนั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะลูกที่ช่อง YouTube ช่องนี้นะ มหานั่นก็ปุ๊บปั๊บเวลาตายดูที่ ทั้งพี่น้องวงศาคณาญาติ พ่อแม่ก็เลยหมู่คณะอะไรรวมที่นรกทั้งหมดเลยมหาเวจีด้วย พอพุทธันดรนี้ที่ว่าหลุดที่ว่าหมดกรรมที่มหาเวจีนรกเป็นพุทธันดรนี่ไม่ออกมาเนี่ยก็ เศษบาปเศษกรรมยังอยู่ก็มาเป็นปลาไง ปลาที่บอกว่าสะเก็ดเป็นสีทองนั่นแหละ แต่ว่าพังงาบพังงาบทีนี้ปากเหม็น เหม็นเพราะอะไรเหม็นเพราะพวกนี้เลยนี่ นั่นน่ะ พวกที่ประมาทจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย นั่นขอให้ลูกเข้าใจด้วยนะเนี่ย ประมาทจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัย ไอ้พวกนี้นี่เนี่ยเห็นไหมล่ะพอจะหลุดจากนรกออกมาก็ตาก็มาเป็นปลาปากเน่าปากเหม็นสะเก็ดเป็นสีเหลืองคล้ายทองคล้ายสีทอง ก็เพราะว่าอยากให้คนรู้เห็นว่านี่ไอ้พระที่มันชั่วชั่วเลวๆซ้ำๆที่มันประมาทจาบจ้วงหลักธรรมหลักวินัยมันเป็นแบบนี้แบบนี้เห็นไหมล่ะพระงาบทีนี่โว้ยเหม็นครอบกรุงสาวัตถีนั่น70 ล้านคนนั่น นั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละ และพอทุกวันนี้ลองพิจารณาดูที่ ระดับไหนเอา ก็แสดงว่าพวกเธอไม่มีความเชื่อความเลื่อมใสเลยออกมาเทศเพื่อหาเงินหาทองแค่นั้น ไม่มีความเคารพในศาสดาเลยนั่นเรื่องของเรื่องมัน หลักพระวินัย คือตัวแทนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสแล้ว ก่อนที่จะเข้าสู่มหาปรินิพพาน เห็นไหมล่ะสอนพวกเราว่าอย่างดีเลยนะ พวกเธออย่าคิดว่า ศาสดาตายจากพวกเธอแล้วจะไม่มีศาสดาสั่งสอนพวกเธอ ทำวินัยนั้นเลยเห็นไหมล่ะเป็นตัวแทนของเราตถาคต นี่พวกเรายอมรับฟังไหมล่ะ มาเลยเงินทองถ้าใครไม่รับข้าพเจ้าจะรับเองนี่เอามา จุ่มพิษเงินจุ่มพิษทองให้เห็นเลย หวานก็จะกระจายเลยอ้าว เหตุผีไหมล่ะ นรกมหาเวจีคอยมันอยู่นั่น ตายวันไหนก็จมวันนั้นแหละ ใครจะไปกราบไปเทิดทูนมันก็ลงมหาเวจีนรกร่วมกันนั่นแหละ นั่นเรื่องของเรื่องมัน อันนี้หลวงปู่พูดตามธรรมตามวินัยนะ หรือก็จะค้านอีกแต่ก็จะค้านก็ลงนรกด้วยกันนั่นแหละ ถ้าจำเป็นด้วยเหตุด้วยผลหรือพวกเธอทำได้แค่นั้นก็อย่ามาพูดแบบนี้ หลวงปู่ก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายอย่ามาพูดออกอากาศแบบนี้ นี่แหละคือพวกดีละถีนอกรีดนอกรอยลูกหลานเอ้ย ถ้าพวกเราไม่รวมตัวกันปกป้องพระพุทธศาสนา ต่อไปเราจะมี พระพุทธศาสนา มีธรรมมีวินัยไปกราบไปไหว้หรือ นั่นแหละคือตอนไปนี่ก็ ถ้าลูกอ่านใน มหาสุบินชาดกนี่ จนถึงขั้นอะไรล่ะถึงขั้นที่จะบอกว่า อะไรที่บอกว่าสุดโต่งเลยนะ ที่บอกว่ามีพระมีเมียมีลูก ทำไร่ไถนา ทำนองนั้นแหละ ตอนแรกนี่ ถ้าจะพูดถึงนี่หลวงปู่ก็ไม่ได้อ่านนะลูกนะ เรื่องพระมหาสุบินนี่ไอ้มหาสุบินชาดกนี่ พอคิดว่าเอ๊ะพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ใช่หมอดู หลวงปู่คิดอย่างนี้ด้วยความเคารพผู้เป็นพ่อ แต่ พอเรื่องมันเกิดขึ้น หลวงปู่จึงกลับไปศึกษา ในมหาสุบินชาดก โอ้ เรานี่พลาดตรงนั้นนะ คือความเคารพเกินไปนั่น ไม่อยากให้ใครตราหน้าว่าศาสดาของข้าพเจ้าเป็นศาสดาหมอดูหมอเดา นั่นเรื่องของเรื่องมัน ก็ดีลูกนะก็สาธุด้วยนะมันเป็นมาอย่างนี้แหละเราช่วยกันลูกคนละไม้คนละมือปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกัน พระดีก็มีเยอะอยู่นะลูกนะเลยจะบอกว่าโอ้ถ้าดีแล้วก็นิ่งซะอย่ามายุ่งกับนี่ทำไมเอา ถ้าพวกเราไม่รักษาใครจะรักษาพระพุทธเจ้าไม่พากระทำนะลูกนะพระพุทธเจ้าพากระทำในสิ่งที่ถูกต้อง ให้พวกเรารวมตัวกันที่ลูกนั่น อย่างพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ไม่สอนใครที่ นั่นเวลาที่พระเทวทัตหาเรื่องหาราวทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่หลบเข้าป่าไปเลย ปล่อยให้พระเทวทัต จัดการเป็นผู้คุมคณะสงฆ์พระเจ้าหนีหลีกลี่หนีเข้าป่าเลย พระเจ้าทำไมจึงไม่กระทำนั่นน่ะทำไมพระพุทธองค์พวกเราจึงต่อสู้ ด้วย จิตของผู้ดีจิตอรหันต์ เห็นไหมล่ะเราก็เห็นอยู่นี่ศึกษากันทุกคนนี่ นั่นพุทธิมา ว่าอย่างนั้นอย่างนี้เราก็สาธุที่ฟังธรรมลูกก็ศึกษากันทุกคนนะลูกนะ ขอให้เป็นกลางด้วย ที่จะบอกว่าหลวงปู่ไปมาจับเจ้าหมู่คณะครูบาอาจารย์แต่ตัวดีเองตัวเองได้ดีแล้วก็ไปว่าคนอื่นก็ทำไมก็จะว่าไม่ใช่อย่างนั้น ต้องการให้รวมตัวกันสร้างคุณงามความดีเพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันดีกว่าที่ จะไม่เหลือศาสนา ให้เราได้ประพฤติปฏิบัติไว้กราบไปไหว้เหมือนในประเทศอินเดีย และเหมือนในนี้ที่เวียดนามใต้นี่ ที่ช่วงที่เขาโค่นทำลายพุทธศาสนา อย่าเห็น ผิดเป็นถูกที่ลูกอย่าเห็นถูกเป็นผิดที่ นั่นแหละ เห็นส่วนรวมเป็นใหญ่ อย่าเห็นแก่ใจที่มีทิฏฐิที่ น้องไม่มีนะลูกนะ นั่นแหละทำยังไงนี่จึงจะรวมกลุ่มกันได้เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาร่วมกันก็แค่นั้นเองอ่ะรับพร